ผมจะลองกด refresh หน้าจอนะเพื่อดูยอดคอมเมนต์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าแล้วกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์นะครับใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับเราต้องการจะให้มีคนมาคอมเมนต์ในโพสต์ของเรานะครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือหรือว่าอาจใช้คอมเมนต์เพื่อโปรโมทนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้กันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลเบอร์โทรและรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้แต่ว่าต้องจำชื่อผู้ใช้งานแล้วก็รหัสผ่านไว้ด้วยนะครับ อ่ะเราก็อย่าลืมติ๊กนะครับที่ด้านล่างตรงนี้นะครับสองช่องตรงนี้กันด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับให้ยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่ะแล้วพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่ะสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นี่ครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook เนี่ยครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับที่ Facebook นะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อเลยนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มคอมเมนต์นะครับก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มคอมเมนต์นะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับก็มาดูที่บริการนะครับ อ่ะในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการนะให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีคอมเมนต์นะแบบกำหนดเองทั่วโลกนะครับแล้วก็แบบกำหนดเองของคนไทยนี่ครับอ่ะแล้วก็มีแบบสุ่มนะครับของต่างชาติและก็ของคนไทยนี่ครับก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนี่ครับอ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับจะเป็นกำหนดเองทั่วโลกนะครับก็เลือกเข้าไปนี่ครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่ Facebook นี่ครับ อ่ะแล้วก็มาที่โพสต์เนี่ยที่เราต้องการจะเพิ่มคอมเมนต์นี้ครับเรามาคัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์นะครับด้านบนตรงนี้นี่ครับ โพสต์ที่ใช้นะครับต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับ อ่ะต่อมานี่ครับก็นำลิงก์กลับมาวางนะครับ อ่ะในส่วนปริมาณตรงนี้นะครับอยากเพิ่มคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับก็มาใส่ที่ช่องคอมเมนต์ตรงนี้เลยนี่ครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตนำไปใส่คอมเมนต์ให้เรียบร้อยก่อนเลยนี่ครับ อ่ะแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ใส่คอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ใส่คำว่านารูโตะเนี่ยไปที่ห้าคอมเมนต์นี้ครับคุณผู้ชมก็ใส่ได้เลยนะครับว่าจะใส่เป็นคอมเมนต์แบบไหนนะไม่จำเป็นต้องซ้ำกันแบบผมก็ได้นี่ครับ เอาพอเราใส่คอมเมนต์กันเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาจะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนี่ครับอ่ะคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนี่ครับ พอเรากดสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อันนี้หน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น บริการนะครับที่เราเลือกมานะครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับอ่าตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูเลยนะครับว่าลิงก์โพสต์ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าลิงก์โพสต์ไม่ถูกต้องนะครับยอดอ่าคอมเมนต์นะครับก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์ตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินนับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นี่ครับ อันในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนับหลายช่องทางกันเลยนะครับ อ่ะช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับช่องทางนี้นะคุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินนะครับที่เราต้องการเติมด้านล่างตรงนี้นะครับเติมขั้นต่ำนะครับก็อยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับอ่ะแล้วคุณผู้ชมก็กดเติมเงินเข้าไปนี่ครับเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาสแกนแบบนี้กันแล้วนะครับอ่ะแล้วก็กดบันทึกรูปภาพได้เลยนะครับ ต่อมานี่ครับช่องทางที่สองนะครับจะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นี่ครับ อ่ะและช่องทางที่สามตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นี่ครับในช่องทางชิวเพย์ตรงนี้ก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้นี่ครับอ่ะก็เลือกใช้งานกันได้เลยนี่ครับ ต่อมานี่ครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนี่ครับอ่ะแล้วก็ช่องทางสุดท้ายนี่ครับก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นี่ครับ อ่ะและในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้เลยนี่ครับอ่ะคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ อ่ะต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับยังไม่มีคอมเมนต์นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะเพื่อดูยอดคอมเมนต์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าแล้วทีนี้ครับยอดคอมเมนต์ของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะก็ได้ขึ้นคำว่านารูโตะเนี่ยมาที่ห้าคอมเมนต์กันแล้วนะครับเอาก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเนี่ยเราก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดคอมเมนต์ขึ้นกันแล้วก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่ะก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ อ่ะแล้วมากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็แยกอัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์หรือว่ามีปัญหาในการอ่าสั่งซื้อนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นี่ครับ อ่าเราก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยเนี่ยครับเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับสองช่องทางเนี่ยครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นี่ครับอ่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันเลยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นี่ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ